ลูกแม่บักสีบักตาลแต่ว่าลูกมันงามพี่น้องตัวนี้ งัวเลี้ยงครับ งามบ่พี่น้องครับผมว่าเด้อ แม่ลูกกันอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อมันดูดนมแม่อยู่นั่น เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นลูกแม่ลูกกันมันดูดนมแม่อยู่นั่นเท่าใดเอาตัวนี้หมื่นเท่าใด
15,500ห้อง
ว้ายพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่เด้อครับ15,000 15,500ลูกเดือนกว่าๆได้อยู่เนาะได้บ่
เดือนกว่า2 เดือนแล้ว
โปรดสังเกตอยู่ลูกมันเด้อครับ 15,500คุณแหนนมแม่อยู่ อุ้ยลูกมันงามว่ะเนาะ ลูกมันงามตัวนี้ครับ แม่อยากเป็นงัวจอยหน่อยหนึ่งเธอเป็นงัวไทยหน่อยเกินเนาะเบอร์มาใส่แล้วเร็ว เบอร์ใหม่ผมก็เร็ว
063
063
520
520
6818
6818โปรดสังเกตลูกเด้แม่มันก็เป็นสีบักตาลสีบักตาลใหม่เลย 15,500
ลูกที่สองอ่ะ
เฮ้ยมันใจลูกก็เป็นแนวนี้เนาะบ่น่าเชื่อว่ะ อุ้ยพี่น้องแม่ง่วงใบตาลใจลูกงัวไทยพี่น้องแต่ว่าใจลูกสวยเลยตัวนี้
ลูกแรกกับลูกแม่ที่สองกับตัวแม่อีก
โอ้ สุดยอดเลยตีน้องนี่15,500พ่อไปเลี้ยงครับ ตอนเช้านี่ ตอนเช้าจากได้งัวเลี้ยงงัวงามมาตอนเช้าเด้อคัน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นงัวอยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเด้อ นี่ก็แม่ลูก หมู่บ้านทายงัวเหนื่อยจูใจเลยพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเอางัวเลี้ยงให้เบิ่งหลายๆของไผว่าตัวนี้บ่ ของไผตัวนี้ของ บ่มี
34,000ค่ะ
ของยายเนาะ
จ้ะ
34เมื่อกี้37 38ตัวนี้34ตั้งความคุณ37 38ตัวนี้34แม่ลูกลูกแม่ ปาด สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้เด้อน้ำรางเด้อเม็ด40เกือบ40ปลายๆซ้ำข้างผมนะครับ นี่ลูกมันอยู่ที่ โอ้ถือแดงให้แต่งามเนาะ ถือแดงให้แต่งามครับตัวนี้ครับผม ลูกมันจะเดือนล่ะ
8 เดือน8-9 เดือนนี่แหละ
ผมว่า7 เดือน
เช็ดกระเช็ด
7 เดือนกว่าๆ7 เดือนได้ประมาณ7 เดือนครับ เบิ่งจากยังเบิ่งจากนี่มาเนี่ย ถ้าเขามันขึ้นเหนือ7 เดือนชั่วเลยปกติง่วงมันสิบ่ขึ้นเขา7 เดือน34 34เอาไม่เคยนี่ บักข้านี่ต่อง่วดีๆเด้อหมอนี่ เวียดคนนี้มันต่อง่วดีๆเด้อหมอนี่เห็นมันทุกสนามนี่บักนี่ นี่บักนี่ นี่มันต่องอดีๆพวกนี้
แม่น
แต่มันซื้อดีนะไหน มันซื้อมันก็ให้ราคาอยู่เด้34มาเบอร์มาใส่ผมเลย
เบอร์
0ครับผม
081
081
390
390
9235
9235ลูกตัวนี้เอาไปเลี้ยงได้พี่น้อง ว่าที่แม่พันธุ์ได้เด้อตัวนี้34เนี่ย ฉีดแมบเลยเห็นบ่ว่าผมข้ามถือเล่นบ่นะเท่าไหร่เฮ้ย เอ้าโดดตรง บอกว่าขามันสื่อเล่นบ่นะมันเอาไปเลี้ยงต่อเด้ ช่วงนี้มันซื้องัวหน่อยลงเด้อ
แม่น
ช่วงนี้พี่น้องผมจะว่าฟังพี่น้องช่วงนี้เวียดนามซื้องัวหน่อยลงไหนเป็นหยังเพราะว่าค่าเงินบาทมันขึ้นค่าเงินบาทมันแข็งขึ้น
นัดก่อนมันก็ซื้อน้ำอยู่ได้หนึ่งว่าสาวหน่อยหมื่นกว่าบาท
ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันซื้อหน่อยลงมันเอาเงินมาสำเก่าแต่มันซื้องัวได้หน่อยลงบ่แม่นงัวมันราคาบ่ดีเลยพี่น้องราคามันดี
นั่นพ่อนี่เนาะ
เงินเฮามันแข็งขึ้นแต่ก่อนมัน34บาทตัวนี้มัน31บาท10ตังค์นะ ครับผมเช็คแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมออกก่อนมาเนี่ยผมคันบ่มีข้อมูลผมสิบ่เว้าเด้มันเข้าผมนะ นี่มันเสือตัวนี้เดี๋ยวไปทำซื้อเท่าไหร่วะ มันถือเท่าไหร่ โอ้ อุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ยระวังระวังนี่นะ
เก่งเนาะ
13,000เก่งแห้งเว้ย
เก่งแห้งเนาะ
ระวังถือน้ำมึงนะอุ้ย ไปกันเว้ยเอา หมื่น
แกมาแต่รัตนะ
อุ้ยโอ้ยเกือบมึงเลยถือนาเลย13อยู่ดีพี่น้อง13,000กระโดด ซื้องวดหน่อยๆลงพี่น้องครับ นี่ต้นนึงอยู่นี่เนี่ยป้าตัวเมื่อกี้แม่ถือหัวเนี่ย
สามมือถือสามเครื่องเนาะกล้อง
เออ เอาคือหายไปส่วนเลย
ครับเฮ็ดเวียกหลาย
รับเหมาอีกคือเอา
งานหลายก็เลยบ่ค่อย
ทีมงานทางหลังมาบ่เขามาแต่บ้านแล้ว
มาแต่เมื่อวานนี่
เขามาแต่บ้านไปหมดแล้วเฮา
ง่ายแล้ววะ
มันหมดขายหมดจะขึ้นเหรอทีมงานหอยหมดพุ่นน่ะไปหาขายหอมตัวนี้ดอกหอม เก็บดอกหอมขายอยู่
นี่ก็พุ่นละเฮ็ดงานอยู่น้ำหอมหมดแล้ว
เออ เดี๋ยววันอาทิตย์นี่สิแวะไปหาเพิ่นอยู่เพราะว่าวันอาทิตย์นี่ท่านว่า เพิ่นเก็บหอมอยู่เพิ่นให้
มันบ่เห็นมันขึ้น
หอมโลเกือบ30 บาทพุ่นเด้
ดอก
ดอกหอมมันตัวนี้
อยู่ดอกกำลังขึ้นอยู่
กำลังขึ้นตัวนี้
มันเริ่มเบิดแล้ว
ฮะ
ดอกหอมมันเริ่มเบิดแล้วมันก็แพงแน่อยู่
เออ งัวตัวเมื่อกี้10 14เขาทายสองช่องต่อ เขาแยกช่องกันเดี๋ยวมีปัญหาขันเอาเครื่องนี้ลง ไปเบิ่งช่องโชคดีครับช่องพานุมาเด้อพี่น้องสองช่องแยกกันได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาลงคลิปเดียวกันไปลงตัวนี้14ที่13ขายไปแล้วตัวนี้ ทีมงานเนี่ยรับเหมา ไปย่างมาก่อน โอ้ไปแล้วเว้ยตัวนี้ ได้ไปได้เลยไอ้ตัวนี้สองตัวดิ ขายแล้ว ฮะ ตัวแม่ลายไปได้เมื่อกี้ ฮะ
20,000 กว่า
ตัวละหมื่นกว่า
แม่นไป
หมื่น ถึงตัวละ12,000ป่ะ ถึงตัวละ12,000ป่ะ บ่ถึง
10,000
10,000เด้อเท่านี้เพิ่นขายไปหรอ
ดึงที่ละ
ไอ้นี่รถเขาตัวน้อมึงกระจกก็แตกแล้วตัวละ10,000แม่สาว นี่พอเล่แล้วเว้ย เล่ตัวผู้ว่านเล่ขายดีๆพี่น้องครับ เล่หัวหยองดีเลือดสูงเด้อตัวนี้ เล่เลือดสูงตัวนี้ เจ้าบาทแล้วเจ้าบาทครับนั่นนี่ ตัวผู้เนาะ หมู่บ้านทำมาเนี่ยจะขายอะไรได้นี่ เขาซื้องัวเล่หมู่บ้าน ตัวผู้ หมู่บ้าน ถ้าเรามาแต่ว่านเราได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้16,000เล่ตัวผู้เล่เลือดสูงครับ สังเกตจากยังไงนะหัวมันหยองนี่เลือดสูงครับเลือดประมาณ60-70% นะ เล่เลือดสูง16,000ตัวผู้ตัวผู้ งัวอยู่บ้านใดครับงัวเล่เนี่ย
อยู่คนเจ้า
พ่นทรายเด้อมื้อนี้ ทีมงานพ่นทรายกันมาพี่น้องครับ เอา มีเบอร์บ่ครับผมโทรศัพท์ฝากเนี่ย
08
08
1928
08928
081928
081928
933 1933
1933ครับผม1933เด้อตัวนี้16,000ครับ ถ้าเพิ่นเอามาว่านบ่เหลือนี่มันซื้อว่านคนนี้คนก็ซื้องัวเหลี่ยอยู่ตลาดนี้ไม่ดีนึงพี่น้องแจ้งนิดนึงเด้อ งัวเนื้องัวเนื้องัวโค้งงัวขุนสิเขาต้นแรกของพฤหัส ถ้าแม่นเต็มรถปั๊บเขาสิบ่อยู่ได้ในห้างเขาสิหนีมาเลย ตอนเช้ามันจะเป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงัวงามว่าไงเขาสิเขาตอนเช้ากันนะแยกกันครับ ตลาดนี้มันดีอย่างนึงคือเขาสิบ่กักรถไว้เด้เพราะว่าตลาดมันหน่อยเตรียมปั๊บเขาหนีเลยไปห้างหนีออกหมดเลยครับ นี่เด้4 เมตรบักตาลนี่16,000ตัวนี้ครับผม ยังเพื่อเอาง่วงสีมาขายมานี่
งูเนี่ย
โอ้ยมาว่าท่านเขาหมู่บ้าน
เตี้ย มาสายเขาก็
แต่ว่ามัน
ย่ำ แรงตัวนี้
ฉันมันแรงมันได้ขายอยู่
อ่า
ถึงต้นเท่าไรลายตั้งสิพอ
53หมดเลย
53สองตัว เป็นสายเหนือไป
ว่าสวยมากเลย
คนไต่ก็ซื้ออยู่ได้คนไต่ก็ซื้ออยู่ได้งวดดำแบบนี้
เออมัน7,000หมด
นั่นแหละมันไต่ซื้อไอ้เมื่อกี้บ้างมันเขาก็หาซื้ออยู่แต่ว่าตอนไหนราคาตรงไหนเพราะว่าเขาเต็มรถแล้วเขาสีย่างเขาสีย่าง ตัวนี้53เด้อให้เท่าไหร่เมื่อกี้
นะ
ให้เท่าไหร่
ให้47
ให้47อย่าเลย53สายเหนือ <coughs> เสือเสือ เดี๋ยวนะไปเบิ่งงัวต้นนี้ก่อน เขาให้หา47ก็เลยหา13ตัวนี้ สายเนื้อครับ
หาหมูก่อน
ถ้าบ่ได้ก็ไปสู่ยโส101หมื่นนั่นได้อยู่ดอก
ไปเรียนละ
คันบ่ได้ก็เอามาประกวดก่อนแต่ว่า
อ๋อมันมาสา
อย่าไปขายเกินกว่านี้เด้
เออเออเออ
เดี๋ยว ตั้งราคาอยู่ก่อนเดี๋ยวพอไป101จังไดมันได้ขายอยู่แล้ว
แม่น
มาเบอร์มาใส่ไปที่นี่
0833
0833
645
645
091
091
จากคนสร้างเขา
โพนทรายครับถ้าบ่ได้ก็เอาไปยโสไว้101หมื่น
เออไปเลย
ตลาดเชียงวางได้ขาย
ไปขายอยู่
แต่ว่ามื้อนี้เอามาโชว์
วันนี้มันมาสา
มันมาหลายอ่ะมันมาหลายเกินมาหลายสาบางทีหลังงัวได้หลายอยู่
มันได้ยามมื้อแลงเนาะ
โอ้ ครับครับ
แต่สิว่ายามมื้อแลงมายามมื้อเช้านั่นตัวว่าซั่นเนาะ
53เด้อตัวนี้ครับ